ช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว ชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านแล้วทำขนม party กันดีกว่า คูลไอเดียมีเมนูง่ายๆ อร่อยเวอร์มาให้น้องๆลองทำกัน เมนูนี้ก็คือบาร์บีคิวฟองดู ไลน์ตามเพื่อนมาบ้านแล้วลงมือทำกันเลย วัตถุดิบได้แก่ ผลไม้ตามชอบ ขนมปังแผ่นหนา เนย ช็อกโกแลต ไข่ไก่ ไม้เสียบ เตรียมผลไม้ที่ชอบ หั่นพอดีคำ สตรอเบอรี่ก็ตัดขั้วทิ้ง กีวีก็ปอกเปลือกหั่นแว่นหนาๆ ให้เสียบไม้ได้ ตัดขนมปังเป็นชิ้นพอดีคำ ตีไข่กับนมสดให้เข้ากัน ชูบขนมปังลงทอดในกระทะที่ทาเนยไว้ ขนมปังสุกเหลือง ตักขึ้นพักไว้ เราจะได้ขนมปัง toast นำ toast และผลไม้เสียบไม้ตามชอบ ละลายช็อกโกแลตเสิร์ฟทั้งสองอย่างพร้อมกัน ตาดา เสร็จแล้ว แค่เราเสียบไม้ให้ดูเก๋ๆก็น่ากินขึ้นแล้ว ใครมีสูตรเด็ดเมนูอะไร ก็มาแนะนำได้ที่คูลไอเดียเด็กดีได้นะ วันนี้ลองเอาเมนูนี้ไปลองทำดู ฟินไหมมาบอกกันด้วย ส่วนทางนี้ฟินเวอร์ขอลาไปจัดการกับจานนี้ก่อน บาย